เชฟอาหารไทยปลื้มอาหารไทยคว้าอันดับ สิบเจ็ด อาหารที่ดีที่สุดในโลกเปิดครัวโชว์ทำสามเมนูเด็ดเลยค่ะ จากที่ Taste Atlas เว็บไซต์ที่รวบรวมข้อมูลอาหารต่างๆทั่วโลกนะคะ รวมถึงรีวิวจากนักวิจารณ์อาหาร ได้เปิดผลการจัดอันดับอาหารที่ดีที่สุดในโลกประจำปี สองพันยี่สิบสาม ผลก็ได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โดย ยี่สิบ อันดับอาหารที่ดีที่สุดในโลกมีดังนี้ หนึ่ง อาหารอิตาลีค่ะ สอง อาหารญี่ปุ่น สาม อาหารกรีซ สี่ อาหารโปรตุเกส ห้า อาหารจีน หก อาหารอินโดนีเซีย เจ็ด อาหารเม็กซิโก แปด อาหารฝรั่งเศส เก้า อาหารสเปน สิบ อาหารเปรู สิบเอ็ด อาหารอินเดีย สิบสอง อาหารบราซิล สิบสาม อาหารโปแลนด์ สิบสี่ อาหารอาร์เจนตินา สิบห้า อาหารตุรกี สิบหก อาหารสหรัฐอเมริกา สิบเจ็ด อาหารไทย สิบแปด อาหารเกาหลีใต้ สิบเก้า อาหารโครเอเชีย และ ยี่สิบ อาหารเซอร์เบียค่ะ โดยอาหารไทยอยู่ในอันดับที่ สิบเจ็ด นะคะ และอาหารที่ได้รับการแนะนำและจัดอันดับดีที่สุดในปีนี้คือ พะแนง ข้าวซอย ผัดกระเพรา และซอสพริกศรีราชาค่ะ นอกจากนี้ทาง Taste Atlas ยังมีการจัดอันดับ หนึ่งร้อย เมนูอาหารที่ดีที่สุดในโลกปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ มีอาหารไทย สาม เมนูติดโผใน สิบ อันดับแรก คืออันดับ หนึ่ง เนื้อพิคันยา จากประเทศบราซิล อันดับ สอง โรติคานาย จากประเทศมาเลเซียนะคะ อันดับ สาม ผัดกระเพราจากประเทศไทยค่ะ อันดับ สี่ พิซซ่าจากประเทศอิตาลีค่ะ อันดับ ห้า ก็จากประเทศจีน แล้วก็อันดับ หก ข้าวซอยจากประเทศไทย อันดับ เจ็ด ก็จากประเทศอินเดีย อันดับ แปด นะคะ จากประเทศจีน อันดับ เก้า ก็ประเทศรัสเซีย และอันดับ สิบ นะคะ ก็แกงพะแนงจากประเทศไทยเช่นกันค่ะ โดยเฉพาะที่ร้านโกเปียกคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทซอยเทศบาลตำบลนายงเหนือ สิบหก หลังสภ.นายง ตำบลนายงเหนือ อำเภอนายง จังหวัดตรังนะคะ คุณสุนิสาอินจุยนะคะ อายุ สามสิบห้า ปี ซึ่งเป็นเจ้าของร้านและเป็นเชฟอาหารไทยค่ะ เปิดครัวโชว์ทำแกงพะแนงหมูลิ้นจี่ ซึ่งเป็น signature ประจำร้านที่เป็นสูตรของตนเอง รวมไปถึงทั้งผัดกระเพราหมูกรอบและข้าวซอย ซึ่งพบว่าหลังจากที่อาหารไทยอันดับ สิบเจ็ด อาหารที่ดีที่สุดในโลกในปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะคะ เมนูแนะนำก็คือมีแกงพะแนง ผัดกระเพรา ข้าวซอยจาก Taste Atlas ซึ่งเป็นเมนูที่ลูกค้าออเดอร์เป็นประจำเลยค่ะ ก็คือเมนูผัดกะเพรานั่นเอง ส่วนเมนูแกงพะแนงก็ยังคงเป็นเมนูที่ยอดฮิตเช่นกัน สำหรับข้าวซอยทางร้านไม่ได้ทำเป็นประจำนะคะ ต้องสั่งออเดอร์ล่วงหน้า ซึ่งบรรยากาศลูกค้าที่มานั่งทานที่ร้านจะมีเมนูประจำ คือเมนูผัดกระเพราเนื้อคลุกข้าวค่ะ จะสั่งทุกครั้งที่มานั่งทานเลย โดยทางคุณสุนิสานะคะ เชฟเจ้าของร้านแล้วก็เชฟอาหารไทยบอกกับเรานะคะว่าสำหรับอาหารไทยนั้นก็ยังเป็นที่ต้องการของคนทั่วโลกอยู่ และยังเป็นที่นิยมอยู่นะคะ ก็ยังรู้สึกภูมิใจค่ะที่ยังติดอันดับอยู่ และเมนูที่ติดอันดับโลกก็จะมีแกงพะแนงหมู ซึ่งของร้านเราก็จะเป็นแกงพะแนงหมูลิ้นจี่ไม่เหมือนที่อื่นนะคะ และก็จะมีข้าวซอยไก่ซึ่งเป็นอาหารของทางภาคเหนือ และเมนูผัดกระเพราหมูกรอบ แล้วเรายังมีเสริมด้วยส้มตำปลาร้าของภาคอีสาน แล้วก็เมนูคั่วกลิ้งกุ้งสับอาหารทางภาคใต้ค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเมนูแกงพะแนงและเมนูกะเพรานั้นถือเป็นเมนูหลักๆ ที่ลูกค้านิยมสั่งกันเยอะมาก แต่โดยเฉพาะคนใต้นะคะ จะไม่ค่อยนิยมแกงพะแนงเท่าไหร่ค่ะ เพราะมีรสชาติค่อนข้างหวาน แต่สำหรับเมนูผัดกระเพรานั้นถือเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้ว ที่คนใต้นิยมทานกันมากค่ะ เป็นเมนูที่ทานง่ายและได้ไวค่ะ ขายดีมีลูกค้าสั่งทุกวันเลย ก็จะมีทั้งกระเพราหมูไก่ ทะเล เนื้อ หมูกรอบ แล้วเรายังมีกระเพราแซลมอน กะเพราไก่กรอบ เมนูหลักที่ขายดีมาก และส่วนใหญ่จะเป็นมื้อกลางวันจะขายดีที่สุดเลยค่ะ
เพราะวัน อ่าแต่แกว่าให้เชี่ยวมันพยายามเข้าสมาคมผู้ผลิตข่าวออนไลน์ไง
เพราะรสชาติกระเพราจะเป็นรสชาติไม่โดดจนเกินไปสามารถสั่งเอาเผ็ดน้อยหรือเผ็ดมากก็สั่งได้ค่ะ แม้แต่ชาวต่างชาติก็ยังชอบทานกันเลยนะคะ
ใช่ ใช่บิดตัวนี้ที่
ราคาไม่แพงด้วย ราคาเริ่มต้นกระเพราราดข้าวอยู่ที่ราคา
กาพอถ้าเราทำมุ้งรีวิวก็คือดี
ห้าสิบห้า บาทขึ้นไปค่ะ
ใช่ไม่ขอไม่ขอมีค่ายกันหนองง่ายค่ายกันนะสมมติว่าไม่เข้ามันเป็นมีคนเป็นแบ็คลัง
ลูกค้าก็มักจะสั่งทานคู่กับไข่ดาวหรือไข่เจียว แล้วก็สำหรับพะแนงหมูของเรานั้นจะเป็นพะแนงหมูลิ้นจี่ จะเป็นสูตรพิเศษของทางร้านค่ะ เพิ่มความสดชื่นไม่หวานเลี่ยนจนเกินไปค่ะ แต่ในกรณีเมนูข้าวซอยไก่นั้นทางร้านไม่ได้ทำไว้นะคะ แต่หากลูกค้าสนใจจะสั่งก็สามารถโทรสั่งจองล่วงหน้าได้ค่ะ เมนูที่ร้านก็จะขายดี เพราะมีคั่วกลิ้งกุ้งสับ
อ๋อมันแล้วก็มันมัน
ก็จะมีแต่ที่นี่ที่ทำ เพราะส่วนใหญ่จะใช้เนื้อสับและไก่สับมากกว่าค่ะ
มีอะไรนะ
ร้านของเราตอนนี้ตั้งแต่เปิดตัวมาก็ยังขายดี
พะแนงอะไรอ่ะ
แล้วก็มีลูกค้าประจำมาใช้บริการอยู่เรื่อยๆอีกด้วยนะคะ และตอนนี้ทางร้านยังมีโปรโมชั่นนะคะ ที่ร้านเปิดมาครบ หนึ่ง ปี เป็นเซ็ต สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท จะได้ปลากระพงทอดน้ำปลา หนึ่ง ตัว
ไม่ได้ไม่ได้
ใบเหลียงผัดไข่ และเมนูส้มตำไทยค่ะ สำหรับโปรโมชั่นนี้นะคะ จะมีไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมค่ะ ต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสนี้อีกด้วย หากลูกค้าท่านใดนะคะสนใจสามารถมารับประทานได้
ก็มีกูนี่จะไปดูปีเองลงรายละเอียดงานทีนี้
ร้านจะเปิดตั้งแต่เวลา สิบ นาฬิกาจนถึง ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาค่ะ โดยร้านปิดทุกวันอังคารนะคะ สำรองจองโต๊ะหรือสั่งอาหารล่วงหน้าได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ ค่ะ หรือ เฟซบุ๊ก บ้านโกเปียกนั่นเองค่ะ
อ่า อาหารไทยก็ยังเป็น เขาเรียกเอ่อเป็นที่ต้องการของของคนทั่วทั่วโลกอยู่นะคะจะยังเป็นที่นิยมอยู่หรือว่ายังไม่ได้หล่นเยอะ เพราะปีที่แล้วน่าจะอันดับดีกว่านี้นิดนึงค่ะก็ยังภูมิใจค่ะ ก็ดีค่ะ ช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นด้วยค่ะโปรโมชั่นครบครบรอบหนึ่งปีนะคะ ก็จะเป็นเป็นเซ็ต สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท จะได้ปลากระพงทอดน้ำปลาหนึ่งตัว ใบเหลียงผัดไข่ แล้วก็ส้มตำไทยค่ะสามอย่าง
โปรโมชั่นนี้มีถึงช่วงไหน
มีถึงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาค่ะ เป็นเป็นโปรโมชั่นเปิดร้านครบหนึ่งปีค่ะ
ตรังสตอรี่ รายงาน